สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้เรามา ปล่อยปลาให้กับ FC ท่านหนึ่งนะคะ ซึ่ง FC ทักมาบอกว่าขอซื้อปลาช่อนที่ควานโอ๊ตได้ไหม ที่ควานโอ๊ตได้เมื่อวานนะคะ ได้เมื่อวานก่อน ก็ถามควานโอ๊ตควานโอ๊ตก็เลยบอกว่าขายให้นะคะ ก็อันนี้ก็มาปล่อยให้กับ FC ท่านหนึ่งนะคะนี่ ไม่ประสงค์ออกนามนะคะแม่ FC ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อน แม่ไถ่ชีวิตให้รวมทั้งปลาดุกด้วยนะคะปลาดุกของแม่ควานเองนะคะนี่ ตัวมันผอมแม่ FC ซื้อมามันก็ผอมแล้ว มีแต่หัวก็เลยเอามาปล่อยด้วยเลย สาธุบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาปล่อยปลากับคุณแม่กันนะคะแม่ FC ช้อนเงินช้อนทองนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายคุณแม่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ หวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังคำปรารถนานะคะ ปล่อยด้วยกันค่ะ ปล่อยสระบ้านจินดานะคะแม่สีสระน้ำใหญ่มากสระน้ำที่พี่ใหญ่แม่วาด ขนุน บุญทรงโคกเคยลงนะคะนี่พรทิพย์เคยลงนะคะสระน้ำแห่งนี้ เราก็จะมาปล่อยปลากันนะคะทีนี้ ไปเลย ไปเลย ชีวิตให้แล้ว เอาขึ้นมาทำไม ไปวะไปเลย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  ไปวะนั่น ไปไปปลาช่อนควานโอ๊ตหาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะไม่มี FC นานจะมี FC มาปล่อยปลาสักครั้งนะคะนี่ ไปเลย ปลาดุกไปหมดแล้ว ไปไป น้องน้ำนี่แหละ ไปเร็วไปเลยไปเลย ไปอึบ ไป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  ไม่ยอมไปเลย น้ำมันเย็นแรงบ่ ไป เออ ไป ไปวะ ไป เออ ไปเลยนั่น ไปแล้ว เออ ไปแล้ว โอ้ นู่น ไปแล้ว ขอให้แม่ FC ถูกรางวัลที่ 1 เด้อ ขอให้แม่ควาญถูกรางวัลที่ 1 ด้วย รักษาสุขภาพ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้ง FC ทุกท่านเลย แล้วก็ FC ใจดีใจบุญนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มึงอะมอนเด็กน้อยนี่มึง มันบ่ฮู้ย้านช้างมึง มึง อีกจักหน่อยมันก็สิไปแล่นลอดใต้ท้องอะขนุนเดนี่ ไปไหนขนุน ไปไหน บ่าย 3 ครึ่งมันร้อน ไม่ได้ออกเดินนานแล้วบอกขนุนนี่ กี่ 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 ไปแล้ว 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 ย่างหาเรื่องได้นั่น บ่ได้ย่าง ย่างได้นั่น เฮ้ เออ ย่างหาเรื่องได้นั่น ย่างหาเรื่อง คนหนึ่งอะวาง คนหนึ่งอะวางไว้ เขี่ยวางไว้ คนหนึ่งอะวางอยู่ วาง ฝากน้องหน่อย วาง ฝากน้องหน่อย นั่น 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 เก้ย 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 อะวางกัดไทยเลย พ่อใหญ่ออด เจ้าหายใจทางไหนนี่ ทางผิวหนังหรือทางจมูกนี่ พุดมองนี้แน่ มองนี้แน่ มองนี้แน่ มองนั้นแน่ อาบน้ำให้ช้างจังได๋ ขาก็บ่เปียกแม่เอ้ย ดากก็บ่เปียก เอ้า ได้ยูทูบเห็นบ่ นี่แปรงพุ่นเด้พุ่น ช้อน ยิ้มยัง ยิ้มหวานยัง ไอ้ ยาติยัง ยาติยัง ติ ยางข้าง ติ ยา เปาะ เพาะ โอ้ย คนได้ขี้คร้านเว้าเด้ ไอ้ขี้เกียจพูดยูทูบ ติยัง ติ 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 <laughs> อะไรจะมาเข้ากล้องอะไรหน้าใหญ่ปะลือบลาเลย ฮะเอาไป เออ อี นี่จะตักดินจิเสร็จแล้วไป เฮ้ยวันนี้ก็มีองุ่นของไอรีสให้กับ YouTube ด้วยองุ่น หนึ่งลัง องุ่นขอบคุณไอรีสนะจ๊ะ องุ่นให้กับน้อง YouTube ตอนนี้แช่ตู้เย็นไว้อยู่ <laughs> ยังไม่ทันได้ล้างอยู่ต้องไปแช่น้ำเกลือไม่มีสิ สารมันเยอะ เน่โยนเสื้อกระบะนี่กระบะรถนี่ กี่เกย
ยียังไงอะ
<laughs> เทสขนุน จะได้ออกงานแล้ว30นี้นี่เทสก่อน อ้าวเฝ้าคัดสร้างกับเฝ้าคัดเด้อฉีดน้ำอยู่นั่นล่ะ เสร็จแล้วทั้ง ฮะ นานแล้วขนุนไม่ได้ใส่แยง มีเห็นไหม ทั้งไปหายากินแล้วทั้งนี้ เออ <laughs> ขานุนยกขา เออ ยกขาลงอีกแน่คุณ โอเค เดี๋ยว กระต้วมกระต้วมขี้นึงรถขี่ สองต้นปะมี่ น้ำหนึ่งขวด YouTube ได้อะไรทำไมอยู่ดีแท้ <laughs> YouTube ล้างปูบ่ YouTube
เอาแม่เองเอาเถอะ
เดี๋ยวดะดอกป้องเตียงอยู่
มันโยนนะคะ
กันมาโยนมาเตอะโยนป้องหลังคาบ่โหนี่
โอ้ใส่ยังเบิ่งก่อน ปะยังดุนเหรอ มันดุนเหรอ เออ ยังใส่ยังเบิ่ง
เนี่ย เท่แท้ท่านี้ขนุน ยืดยืด ตัวเลขออกไหมนี่งาน ขอกลัวไม่ได้กินขนุนไปแล้ว ไปเดินเล่นก่อน เช็คก่อนเช็คเช็คเออน่าจะมีแขก VIP นั่งในจากคนหนึ่ง ไปแล้วอุ้ย YouTube อยู่ดีมากเลย กองทรายเล็กๆกับช้อน ไปแล้วเดินตูดบิดไปแล้วขนุน <laughs> อันนุนปัจจินาวะฮะ เออเนาะ ไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับยองสวัสดีครับ